อันนี้คือชั้นตะกอนกรวดนะคะ ข้างบน แล้วก็มีเศษไม้กัดเป็นหินอยู่ในชั้นกรวด นี่ เหมือนมี เรียงตัว ของกรวดด้วย นี่ ตะกอนส่วนใหญ่เป็นควอตซ์นะคะ แล้วก็มี sandstone ยิ่งแย่ นี่ไม้ก็เป็นหิน นี่ค่ะทั้งก้อนเลย ด้านล่างก็จะเป็นทรายนะคะ สวยงามมาก ตรงนู้นก็เช่นเดียวกันนะคะ เป็น เหมือนต้นไม้ยาวเลย ไปตรงนี้ ของลุงโรจน์ ข้างล่างที่เราเห็นก็คือหมดแครกนะคะ ข้างล่างเป็นทรายนะคะ ข้างบนตรงนี้มันเป็นโคลน นี่